ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะก็เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าถามไปนะว่า FC อยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะ ก็มีคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับนะก็ส่วนตัวผมนะครับ เป็นคนเป็นเขยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็แฟนอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่บ้านของผมนะครับ อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ บ้านแม่อยู่นครศรีธรรมราชบ้านพ่ออยู่อุดรธานีนะ อยู่หนองวัวซอนะครับ ก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่อุดรด้วย แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาด้วยนะก็ น่าเป็นคนลูกครึ่งนะครับ โอเค วันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเนาะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูรถกระบะแคปนะ เป็นกระบะสีขาวอีซูนะคันนี้เนื่องจากมีคอมเมนต์มานะว่าอยากจะดูนะก็อยากจะดูคันไหนต่อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เนาะไปเพื่อไม่เสียเวลา
ก็คันนี้เป็นรถกระบะแคปนะครับอีซูซุนะเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบน9711นะคันนี้กระบะสีขาวนะคันนี้ เป็นรถปี 2534 นะเป็นอีซูซุนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อยู่อำเภอเมืองนะครับคันนี้สำหรับใครอยู่ใกล้ๆนะก็มาดูรถก่อนได้นะครับ เป็นรถสภาพสวยๆเลยทีเดียวนะคันนี้นะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้พวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็นด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ สำหรับใครอยากจะหารถรุ่นไหนอยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะ ผมก็พยายามจะ ออกหา มารีวิวให้เนาะ นี่ครับถ้าเจอก็ ออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะครับเอามาทำเป็นวิดีโอแบบนี้ให้ดูนะครับ เบาะดีครับอันนี้พวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยนะคันนี้นะครับเบาะดีครับ ฝั่งคนด้านข้างนะ แอร์ใช้ได้นะครับเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวดู รอบคันก่อนนะ สีขาวนะครับสีตรงเล่มนะคันนี้นะครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะ ครับตามคัสซีต่างๆก็จะ พยายามมุดพยายามส่อง ตามมุมอับๆนี่ก็ถ่ายทุกมุมครับยังไงก็ขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ นี่นะ สภาพเดิมๆนะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็น2จุดนะบร9711จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ป้ายทะเบียนเนาะ สำหรับใครอยากจะขายรถนะครับก็สามารถทักไลน์มาได้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดู ภายในสักหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพภายในนะครับ เบาะดีนะคันนี้นะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทสักหน่อยครับ เลขไมล์อยู่ที่ 398,990 นะครับ สตาร์ทติด ง่ายนะคันนี้นะ เดี๋ยวจะลองดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ติดทีเดียวนะคันนี้ติดง่ายครับ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้นะครับเป็นไฟเลี้ยวต่างๆเนาะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเนาะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะครับ หม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะดูนะครับนี่น้ำวนนะครับ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับก็เปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะ ผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ